ลูกชายสามคนอ่ะคุณเทียบเคียงนะมีลูกชายสามคนแต่งคนต่างมีครอบครัวไปหมดละ และลูกชายคนโตเหลือคนเดียวอีกสองคนไปจากโลกนี้ก่อนพ่อแม่ ทีนี้พอพ่อแม่ไปจากโลกนี้เหลือลูกชายคนโตคนเดียวลูกชายคนโตครอบงำทรัพย์ของปู่ย่าหมดเลยแล้วบอกหลานๆไม่เกี่ยว พ่อเองไปจากโลกนี้แล้วพวกเองไม่เกี่ยว ฟังนะ ตามหลักกฎหมายปู่ย่าพ่อแม่น่ะมีลูกสามคนใช่ไหมแต่ลูกสองคนน่ะมีครอบครัวลูกสามคนมีครอบครัวแล้วแต่ไอ้สองคนน่ะไปจากโลกนี้ก่อนพ่อแม่แต่เขามีทายาทไง สองคนที่ไปจากโลกนี้มีลูกอ่ะเขามีลูกอ่ะเพราะฉะนั้นลูกรับแทนค่ะรับลูกรับแทน ลุงมาบอกกับหลานบอกว่าเองไม่เกี่ยวไม่ได้ อาจารย์ก็แนะนำหลานไปค่ะว่าเสนอศาลขอตั้งผู้จัดการมรดกร่วมค่ะ เขามาเจออาจารย์ตอนที่เขาก็ตั้งผู้จัดการมรดกร่วมไป เขาก็มาถามอาจารย์บอกว่าอาจารย์ตั้งผู้จัดการมรดกร่วมแล้วอะ ระหว่างนั้นอะลุงเขาไปหาผลประโยชน์ตอนนั้นนะลุงก็ยังยังเป็นผู้จัดการมรดกอยู่ลุงก็ไปหาประโยชน์ทำในทำค่าเรียกทำประโยชน์ในที่ของปู่กับย่า ลักษณะเนี้ยจะต้องทำอย่างไรแล้วก็เรียกมาทั้งทั้งหมดเลยค่ะประโยชน์ที่ได้รับต้องเรียกมากองหมดเลยแล้วก็ต้องมาแบ่งค่ะ ผู้จัดการมรดกร่วมต้องประชุมร่วมกันในการแบ่งทรัพย์ เพราะฉะนั้นใครจะมาอ้างบอกว่า พ่อเองไม่อยู่แล้ว เหลือแต่ลุงคนเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะ ทายาทของคนที่ไปจากโลกนี้มีสิทธิ์รับแทนนะฮะเข้าใจเห็นว่าเข้าใจมาค่ะใครเจอปัญหานี้บ้างสวัสดีค่ะสวัสดีนอกห้องสวัสดีในห้องนะ